รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใจ หนึ่งใจ จะต้องการอะไร ให้มันมากมาย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการสีสันอันดามันและวุ้นเส้นมาแล้วค่ะ วันนี้วุ้นพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่ไม่ไกลจากในตัวเมืองภูเก็ตนะคะ ซึ่งเชื่อเหลือเกินว่าบริเวณแถบๆนี้เนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะเดาไม่ถูกก็ได้ แต่ว่าจริง ๆ ถ้าเกิดว่าเฉลยเนี่ยนะคะ คงต้องอ๋อทันทีละค่ะ ตรงนี้ก็คือบริเวณสะพานหินนั่นเองนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่หลาย ๆ คนไปเนี่ยก็จะไปบริเวณปลายแหลม หรือว่าไปนั่งทานอาหารปูเสื่อกันอีกฟากหนึ่งของสะพานหิน แต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยน้อยคนนะคะวุ้นคิดว่าที่จะเคยมาเยือนฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนที่เรียกว่าเป็นเส้นทางขนานกับทะเลด้วย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นป่าชายเลนด้วยเช่นกันนะคะ ด้านในคงจะมีอะไรน่าสนใจ แล้วก็มีสถานที่สักจุดหนึ่งล่ะให้เรานั่งพักผ่อนกันนะคะ เดี๋ยวตามไปดูด้านในกันค่ะ
ใจ หนึ่งใจ จะต้องการอะไร ให้มันมากมาย ให้มันวุ่นวาย เพียงเธอนั้น ใส่ใจกัน
ลมเย็นมากเลยค่ะคุณผู้ชมนี่กำลังจะบินได้แล้วนะเนี่ย
เบา
อีกนิดเดียวตรงที่บริเวณที่วุ้นยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณเส้นทางศึกษาธรรมชาติค่ะ ก็จะเป็นป่าชายเลนทั้งหมดเลย ซึ่งก็จะมีต้นไม้ที่สามารถขึ้นได้ตามป่าชายเลนทุกชนิดทุกสายพันธุ์เลยนะคะ อยู่บริเวณนี้ซึ่งเป็นบริเวณกว้างมาก แล้วก็จะมีสะพานให้เราได้เดินศึกษาเข้าไปด้านในด้วยเช่นกัน ก็อยู่ตรงเส้นทางที่วุ้นบอกนี่แหละค่ะ ขนานกับเส้นทางที่แนะนำเมื่อสักครู่นี้ระหว่างทะเลแล้วก็ป่าชายเลนตรงนี้นะคะ ส่วนฝั่งนู้นนะคะ เราก็จะมองเห็นว่ามีหลาย ๆ ครอบครัวนะคะ พากันมานั่งปิกนิกทานข้าวมีกิจกรรมต่างๆ ร่วมกัน ใครที่เคยบ่นว่ามีเวลาน้อยไปทะเลไม่ได้ไม่มีเวลากับครอบครัวเนี่ยสามารถพากันมาพักผ่อนบริเวณนี้ได้เลยนะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะ เวลามาที่นี่แล้วเนี่ย ก็อะไรที่มันควรจะเก็บกลับไปก็เก็บกลับไปด้วยนะอย่างเช่นขยะหรือว่าอะไรพวกนี้นะคะ ช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาติด้วยกันละกัน เฮ้ยวันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันเนาะที่รู้สึกว่าความสุขเนี่ยมันไม่ได้อยู่ไกลตัวเลยอยู่ในเมืองภูเก็ตนี่เองนะคะ แล้วก็อยู่ที่สะพานหินนี่เองละค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่บอกว่าอยากจะมีกิจกรรมที่มีวันพักผ่อนที่มันสนุกสนาน ตื่นเต้นเร้าใจมันกว่านี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูแน่นอน แต่ว่าตอนนี้ขอสัมผัสธรรมชาติลมเย็นๆก่อนก็แล้วกัน
คงไม่สา
เย็นมากเลย
ย ไป ให้เวลากับใจ ได้เรียนรู้ บางเวลาไม่เป็นไรถ้าเธออยู่ไกลบางเวลาฉันเข้าใจ จะลืมกันไป บางเวลาไม่เป็นใจ ก็ไม่ต้องเสียดายปล่อยมันไปก่อนนะ คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายถ้าเจอกันในความฝัน
อันนี้จริงๆแล้วมันเป็นที่ออกกำลังกาย
มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปวันนั้น
โดดได้ อุ้ยมันยวบ
ค่อยๆรักกันเบาๆ Yeah, yeah.
Don't wanna be an American idiot. Don't want a nation under the new media. Hey, can you hear the sound of hysteria? The subliminal mindfuck America. Welcome to a new kind of tension.
บอกแล้วนะคะคุณผู้ชมว่าจะพามาชมกิจกรรมสนุกสนุกนะคะ แต่ว่าจะให้ถึงกึนถึงแก่นเนี่ยเราต้องถามผู้รู้ที่อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ผมนายธนิต กจปนันท์ครับเรียกสั้นๆว่านายวุฒิก็ได้ครับ
นะคะ คุณวุฒิได้ข่าวว่ามาจากกรุงเทพเลย
ครับผม
โอ้โหมาไกลถึงภูเก็ตเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
นะทำไมถึงต้องบินมาไกลถึงจากกรุงเทพมาถึงภูเก็ตเลย
ก็อยากมาช่วยร่วมกิจกรรมแล้วก็สร้าง กิจกรรมให้มันมีแข่งได้เรื่อยๆด้วย
อืมค่ะ แสดงว่ารักขนาดนี้ทุ่มเทขนาดนี้ต้องเล่นมาหลายปีแล้วแน่เลย
ครับ
อ่ะ
20กว่าปีแล้วครับ
20 กว่าปีแล้วเหรอคะเท่าอายุเลยหรือเปล่า
ครับ มาอายุมากกว่าอีก
อ๋อ <laughs> นะคะก็จริงๆแล้วเนี่ยรถประเภทนี้จริงๆแล้วเขามีชื่อเรียกว่าอะไรอะคะรถ
วันนี้ที่เราแข่งกันจะเป็นทางเรียบเป็นรุ่น touring กับรุ่นมินิก็สเกลก็จะย่อมาเป็น1:10
ค่ะ ค่ะ
มินิก็จะลงมา ออกเล็กจาก touring ลงมาเหมือนกัน
อืม ทีนี้ถามนิดนึงว่าเล่นมา20กว่าปีเนี่ยมันต้องมีเสน่ห์ที่แบบคุณวุฒิติดใจมากๆเลยเสน่ห์ของการเล่นรถแบบนี้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนอะคะ
ก็อย่างแรกถ้าคนทั่วไปมองก็คือได้ความเร็ว
อาค่ะ
แน่นอน และที่เหลือก็ถ้าเป็นแนวคนเล่นก็จะได้ฝึกสมาธิ ฝึกการเรียนรู้ว่าเซตรถยังไงทำยังไงรถถึงวิ่งดี
ค่ะ ค่ะเพราะว่า รถแบบนี้นี่คือเหมือนสเกลทุกอย่างเป็นของจริงหมดเลยเพียงแต่ว่าเราย่อขนาดลงมา
ใช่ครับสามารถทำ ถ้าเป็นช่างรถใหญ่เนี่ยมามองเนี่ยก็สามารถเซตได้หมดรถจริงเลย
อ๋อ
เซตได้ทุกอย่างเลย
นะคะก็ใครที่ชอบเรื่องของความเร็วความแรงแต่ว่ารักความปลอดภัยด้วย
ครับ
ก็มาที่นี่ได้เลยนะคะกิจกรรมนี้
ครับผม
นะคะเอาล่ะค่ะขอบคุณคุณวุฒิมากเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไงไปแอบเกาะติดสนามดูก่อนแล้วกันนะว่าเขาแข่งกันไงบ้างเผื่อว่าไปเล่นบ้างมีผู้หญิงเล่นบ้างไหมคะเนี่ย
ครับ ได้ครับ ครับ ที่กรุงเทพมีเหมือนครับเดี๋ยวนี้มีเดี๋ยวนี้มีแข่งรุ่น
อ๋อมีผู้หญิงเล่นด้วยนะ
lady แล้วด้วย
อ๋อ ดิฉันอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นนักแข่งก็ได้นะคะคราวหน้ารอดูกันโอเคงั้นเดี๋ยวคุณวุฒิตามสบายเลยค่ะเดี๋ยวขอยืนตรงนี้แป๊บนึงนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ครับผม
Well, maybe I'm the faggot America. I'm not a part of.
Sutin Group, the tour leading operation in the southern of Thailand. We are specializing in the field of adventure and tourism and experience the wonders of the natural attractions. You can enjoy our exciting activities and many more, such as trekking, rafting, elephant riding, canoeing, and we offer you a lot of packages. For more information, please contact us at www.sutingroup.com or call us at 076 323 60324.
เขาว่ากันว่านกแก้วมาคอน่ารักและแสนรู้ เขาว่ากันว่านกกระตั้วฉลาดและขี้เล่น <laughs> แค่เขาว่ากันว่าอย่าไปเชื่อ ไปดูด้วยตาตัวเองดีกว่าค่ะ ที่ภูเก็ตเบิร์ดพาราไดซ์ชมการแสดงนกแก้วมาคอแสนรู้ เพลิดเพลินกับฟาร์มแกะ และศึกษานกนานาชนิดทั้งในประเทศและต่างประเทศกว่า 100 ตัว ภูเก็ตเบิร์ดพาราไดซ์ทางขึ้นเขาพระใหญ่ เปิดบริการทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น โทร 076-384-681-3 ภูเก็ตเบิร์ดพาราไดซ์
สวนพฤกษชาติภูเก็ต เราเป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติที่สมบูรณ์และใหญ่ที่สุดในจังหวัดภูเก็ต ทั้งยังเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับผู้หลงใหลในธรรมชาติ สวนพฤกษชาติภูเก็ตได้รวบรวมพันธุ์ไม้นานาชนิด ทั้งพันธุ์ไม้สวยงามและพันธุ์ไม้หาดูยาก ทั้งไม้ดอกไม้ยืนต้นมาจัดแสดงไว้ที่นี่ เพื่อให้ท่านได้สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิด สวนพฤกษชาติภูเก็ตอยู่ทางไปวัดฉลอง เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่ 076 367 076 สวนพฤกษชาติภูเก็ต ธรรมชาติที่คุณหรือใครก็สัมผัสได้
Don't wanna be an American idiot. Don't want a nation under the new media. Hey, can you hear the sound of hysteria? The subliminal mindfuck America. Welcome to a new kind of tension all across the alien nation, where everything is meant to be okay. And television dreams of tomorrow, we're not the ones that meant to follow, for that's enough to argue. Well, maybe I'm the faggot America. I'm not a part of a redneck agenda. Now everybody to the propaganda and sing along to the age of paranoia. Welcome to a new kind of tension all across the alien nation, where everything is meant to
ดูไปดูมานะคะมาเจอเรียกว่าเป็นตัวพ่ออีกท่านหนึ่งนะคะของภูเก็ตเลยนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมทุกคนก็เรียกเขาว่าโกหมี
โกหมีนะคะ
ครับครับก็ชื่อจริงก็ยอดยิ่งเจริญทรัพย์
ต้องบอกก่อนว่าโกหมีนี่เป็นประธาน
ครับ เป็นประธาน ครับผม
นะประธานชมรมนะคะรถ
ชมรมรถบังคับไฟฟ้าครับไฟฟ้าจังหวัดภูเก็ต
ค่ะ นั่นเองนะคะนี่ถึงบอกว่าเจอตัวพ่อแล้วนะคะปกติแล้วเนี่ยนะคะคือพอวันนี้คืออาจจะเห็นว่ามีคนคึกคักเลยเห็นมีมาจากต่างจังหวัดอะไรด้วย
ครับ <laughs> ครับ ครับ
แล้ววันปกติธรรมดานี่นะคะในจังหวัดภูเก็ตเองเนี่ยเขามีเล่นกันแบบวันไหนอะไรยังไงบ้างอะคะโกหมี
ปกติก็เกือบทุกวัน แต่ว่าจะเยอะหน่อยก็คือประมาณวันพุธเพราะมันเป็นกลางสัปดาห์
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์
ค่ะ
ครับแต่ว่าปกติก็จะมีทุกวัน
มาประมาณสักกี่โมงถึงจะเจอเอ่ย
มี ก็ประมาณหลังจาก6 โมงไปแล้วนะฮะ
ร่มๆหน่อยเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ฮะเพราะเราเป็นชั่วคราว
ค่ะ
ครับ
ส่วนแบบว่าใครที่แบบว่าสนใจแล้วแบบเอ้ยเพิ่งรู้ว่าภูเก็ตมันมีอันนี้ด้วยเนี่ย
ครับ
อยากจะมาร่วมก๊วนด้วยมาเล่นด้วยเนี่ยนะคะก่อนอื่นอันดับต้นๆเลย เอาอะไรพกอะไรมาบ้าง
ก่อนอื่นก็ไม่ต้องพกอะไรมาฮะถ้าไม่มีนะฮะก็มาสอบถามได้ที่สนาม
<chuckles>
หรือว่าถ้ามีก็มาเจอพี่ๆก็
ค่ะ ค่ะ
สามารถสอบถามได้ทุกคนเพราะว่าทุกคนก็อยากให้มีสมาชิกเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ
ครับ แต่หลักๆก็ของภูเก็ตก็ค่อนข้างจะเยอะกว่าที่ทุกจังหวัดในจังหวัด
ก็คือ ค่ะ อืม ในภาคใต้นี่นะคะ
ในภาคใต้ ครับ
คือมาถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีรถก็มาสอบถามมาลองเล่นได้ทุกคนยินดีสอนให้ด้วย
ครับ ยินดีครับด้วยความยินดี
นะส่วนใครมีรถแล้วยังอาจจะเซ็ตไม่เป็นอะไรไม่เป็นอย่างเงี้ยมาเลย
มาครับ
หิ้วมาเลยเดี๋ยวโกหมีบอกว่าเซ็ตให้เองเลย
ทำเต็มที่ครับ <laughs> เต็มที่ครับ
<laughs> นะคะใครที่สนใจก็เชิญได้นะคะ โกหมีบอกทางนิดนึงว่าอยู่ตรงไหน
ก็ถ้ามาจากในเมืองนะฮะพอถึง วงเวียนสะพานหิน
ค่ะ
ก็เราก็ ชิดซ้ายได้เลย
ค่ะ
ครับพอเลยหน้าเวทีกลางก็จะมีป้อมตำรวจ
ค่ะ
ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาสุดซอย
เลี้ยวเข้าซอยมาเลย
ครับผม
นะคะก็จะมาเจอตรงนี้ได้ทุกวันพุธแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะคะส่วนวันปกติก็อาจจะมีบ้าง
มีบ้างฮะ
นะคะแต่ว่าเอาให้แบบครบทีมเลยมาถึงแบบเซ็ตรถแล้ววิ่งได้เลยนี่ก็อย่างที่บอกไป
เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ฮะ
นะคะขอบคุณโกหมีมากเดี๋ยวยังไงสอนวุ้นด้วยนะ
ได้ฮะด้วยความยินดี
อยากจะเป็นแบบว่าลงรุ่น lady บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้
<chuckles> อ๋อได้ครับได้ครับ
นะคะงั้นเดี๋ยวไปเซ็ตรถกันดีกว่าโกหมี
ได้ครับผมครับ
ตามมาเลยค่ะ
The subliminal mindfuck America. Welcome to a new kind of tension all across the alien nation, where everything is meant to be okay. And television dreams of tomorrow, we're not the ones that meant to follow, for that's enough to argue. Well, maybe I'm the faggot America. I'm not a part of a redneck agenda. Now everybody to the propaganda and sing along to the age of paranoia. Welcome to a new kind of tension all across the alien nation.
อันนี้เขาทำอะไรกันอยู่อะคะพี่เซ็ตรถนี่เหมือนของจริงเลยอะ
เขากำลังจะแข่งครับผม
อ๋อก็เตรียมรถอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถามก่อนดีกว่าเราคุยกันแป๊บนึงแล้วชื่ออะไรคะแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ ชื่อตีครับมาจากจังหวัดตรังครับ
มาจากตรังเลยเหรอคะ